โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอชิตาก็วันนี้เราอยู่กันในเกม A Story of a Company Company อันนี้อะไรอ่านช่างคือเอาเป็นว่ามันเป็นเกมแบบว่าเกมใหม่นะครับผมซึ่งเกมมันเป็นเกมนี้เกม เกมใหม่เพิ่งจะออกมาได้ไม่ ไม่นานมานี้ก็มามาเริ่มเล่นกันเลย ยังไงสิ ฮะ What the อ๋อ นี่คือเขา บทที่หนึ่ง เวลาทำงาน อ๋อ อ๋อ อันนี้คือ ห้องนอนเฮา หืม เงียบที ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย หก ได้เวลาตื่นแล้ว เฮ้อ วันจันทร์วันที่เฮงซวยที่สุดในสัปดาห์ ไม่เอา ไม่ไม่อยากไปทำงานเลยอะ <laughs> หลับต่ออีกห้านาที ป้าป้าลุกลุกไปทำงานเพื่อน เออ ลุกก็ได้ ถึงจะหลับต่อก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาอยู่ดี ใช่เพื่อน มีเวลาเหลือ ให้ทำนู่นทำนี่สักหน่อยก็ยังดีกว่า อ่า นาฬิกาปลุกแล้ว เจ๋ย โอเค ลุกก็ได้ <laughs> เขา ค่อยๆออกลุกจากเตียงช้าๆ เฮ้ย อ๋อ มันเป็นเกมแนวนี้นี่หว่าทุกคน เสื้อ เสื้อเชิ้ตอยู่ไหน เฮาที่ ตู้เสื้อผ้าของเขา ไม่มีอะไรเลยใส่เลยนี่ เสื้อพวกนี้ยังไม่แห้ง อืม ทำไงดี ใส่ต่ออีกสักวันก็น่าจะโอเคหรือผมใส่เสื้อผ้าซ้ำไม่ได้หรอก เออ คงใส่ไม่ได้แล้วแหละเพื่อน แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผมก็ต้องใส่ซ้ำไม่ได้หรอก ทุกคนจมูกกันไอ้ดี จมูกดีกันทั้งนั้น ถ้าผมใส่ซ้ำก็น่าจะรู้กันหมด ใช่เพื่อน ผมไม่ค่อยอยากเริ่มต้นวันจันทร์ด้วยการถูกล้อหรอกนะ <laughs> แต่นี่ มันเป็นแค่ทางเดียว หรือเปล่า ถามจริงเพื่อน <laughs> ก็พอได้อยู่หรอก อืม อาบชื้นชะมัดใช่เพื่อน แล้วดู <laughs> ใส่เสื้อซ้ำตัวได้ เรียบร้อย ก็ไม่เลว ไปเพื่อน ได้เวลาออกไปทำงาน บัตรเครดิต ยอดชำระรายเดือนของท่านเอาอะไรเนี่ย What the อยู่ดีก็ได้ได้ชำระรายเดือนอะไร ค้างค้างหนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ก็ว่าตัวเองจ่ายน้อยแล้วนะ ทั้ง เงินกู้เรียนไหนจะค่าเช่า แล้วก็บิลเครดิตอีกเหรอ เฮ้อ จะทนรอดไป อีกเดือนได้ยังไงกัน นั่นน่ะสิเพื่อน <laughs> เอาว่ะ อ๋อ มันเกมเป็นแนวแบบ เราก็ยังว่า story เนาะ ก็โอเค ยังไงสิ เจ็ดโมงสี่สิบห้าภายในลิฟต์ โอเค มาละ ตึง ชั้นที่สิบสาม ชั้นที่สิบสามของตึก โพลีแทน ในที่สุดทางเดินของระเบียงก็อยู่ใกล้ประตูทางออกฉุกเฉิน อ๋อฮะ อันนี้คืออะไร เซฟทีม อ๋อ เซฟทีมหรือเปล่า เป็นออฟฟิศของ ของใครเอ่ย ของตัวละครเราหรือเปล่า กลุ่มคนที่สุดแสนพิเศษ What the heck อะไรวะ อะไรครับเนี่ย อือฮึ สัปดาห์นี้ก็มาพยายามกันเถอะ อ่ะฮะ โอเค เข้า ยินดีต้อนรับ ใครกัน หน้านี้ เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ด นาทีออฟฟิศ โอเค ทุกคนมีวันหยุดที่ดีกันไหมครับ ฮิโร่เหรอ ผมเอาอาหารเสริมบำรุงพิเศษมาให้ทุกคนด้วยนะ เพราะงั้นก็ต้องพยายามโตเข้านะ เฮ้ นั่นนี่ นายดูยุ่งนะ ผู้ช่วยผู้จัดการเฮา อ๋อ ไอ้นี่เหรอ เช้าวันจันทร์แท้ๆแต่ดูคึกคักจังเลย วันหยุดมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเหรอ ฮะ ก็ ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอก อืม แต่ขนนายนี่บินว่อนไปเลยมาเลยนะ ทุกๆครั้งที่นายพูดขนมัก กระจายไปทั่วเลย <laughs> ฮิโร่ยิ้มและพยายามลูบขนของตัวเอง ช่วงเริ่มต้นมีนาคมผมจะผลัดขนนะครับ อ๋อ เฮาเพิ่งมาถึงที่นี่เหรอ ใช่แล้วฮิโร่ล่ะ นายกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หรอ หรือเราจะตอบว่านายมาถึงเร็วอีกหรอ ยังไงดี ถามนี่แล้วกัน นายกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หรอ เอ๊ะ อะไร แต่ว่านายรดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้ว แล้วนี่ ก็ใช่ ก็วันนี้เป็นวันที่ต้องรดน้ำเหมือนกันนะ พวกนี้ต้องรดน้ำต่างวันกันหรอ เรารดน้ำต้นนี้ทุกๆสองวัน ส่วนต้นนี้ก็รดทุกวัน ดูยุ่งยากจังเลย พอจำได้ว่าฉันก็ชินเองครับ นายนี่ขยันจังเลยนะ จริง ฮีโร่เป็นเด็กใหม่ที่ทีมฝ่ายขายสามตอนที่เขาฝึกงานได้สามเดือนแล้ว อ๋อ ตอนนี้ฮีโร่เข้าร่วมทีมครั้งแรก ทีมเราครั้งแรก อ๋อ ไม่นึกเลยว่าได้เป็นเพื่อนกัน เห็นแล้วก็อยากเป็นเพื่อนด้วย อ๋อใช่ ตอนที่เจอกันครั้งแรกผมก็อยากเป็นเพื่อนกับเขาเหมือนกัน อืม หืม มีอะไรเหรอ ก็เปล่าไม่มีอะไร เอ๊ะ ทำไมไม่พูดให้จบล่ะ ผมคิดว่าเขาคงจะสนุกน่าดูที่ได้เป็นเพื่อน เพราะเราก็ต้อง เพราะเราต่างกันสุดขั้ว ผมดีใจที่เราได้เป็นเพื่อนกัน จ้ะ ไหนบอกว่าดูผมออกไง ค ครั้งนี้ไม่นับซะหน่อย นับ <laughs> ไม่ยุติธรรมเลย นายก็รู้ว่าเราสงสัยอะไรจะชอบนอนไม่หลับตอนกลางคืน แกล้งแบบนี้ก็สนุกดีแฮะ <laughs> เอาแกล้งกันเหรอ เชอะก็ได้ เราจะไม่ถาม เอ๊ะ โกรธอยู่เหรอ เราไม่ได้โกรธกับเรื่องพันนี้หรอก แต่ว่านะ ผู้ช่วยผู้จัดการเฮา ทำไมเมื่อวานไม่อ่านข้อความเลยล่ะ ฮะ ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ย เฮาเป็นคนบอกว่าจะเล่นเกมกับเราในวันหยุด อ๋อ จำได้แล้ว นาย นายเอาก็อย่า อยากเล่นเกม ผมก็เลยไม่อ่านข้อความไง ใจร้ายอะ วันเสาร์เราเล่นเกมด้วยกันตั้งสิบโมง สิบชั่วโมงเลยนะ ไม่พอเหรอ โห สิบชั่วโมงเลย ขนของฮันโลเริ่มฟูขึ้น <laughs> เอ๊ะ เก็บขนของนายหน่อย ถ้ามีอะไรก็พูดออกมาสิ ขอโทษทีเราไม่ทันรู้ตัวนะ พวกเราก็ต้องเป็นคนเก็บกวาดเองสินะ แหม ทั้งคู่ก็นะ เอาเลมี่เหรอ นี่พวกนายคุยเรื่องเกมอะไรกันอยู่ ฉันได้ยินพวกนายคุยดังมาถึงในห้องครัวเลย เฮ้ย พวกเราเสียงดังไปงั้นเหรอ ขอโทษนะครับ ทำไมต้องขอโทษด้วย ยังไม่ถึงเวลาทำงานเลย มานั่ง เอ้ย มาฟังดูน่าสนุกดีและฉันอยากจะเล่นด้วยต่างหาก หัวหน้าชอบเล่นเกมเหมือนกันเหรอครับ ฉันชอบดูนะ อ๋อ ชอบดู มีฉันน้องหลาย ฉันมีน้องหลายคนที่เล่นเกมบางครั้งแล้วก็ดูพวกเขาเล่น ทำไมได้แค่ดูครับ ต้องเล่นสิครับ เออ ฮิโร่ ฮิโร่พูดถูก มาเล่นกับพวกเราครั้งหน้าตอนที่หัวหน้าว่างดีไหมครับ ฟังดูดีเลยนี่ <laughs> หัวหน้าครับมาเล่นเถอะครับ ฉันคงไม่เล่นน่ะ มันเปลืองค่าไฟนะ ถ้าไปร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็ไม่เสียค่าไฟนะครับ แต่ว่าก็ต้องจ่ายค่าบริการอยู่ดี นี่นายอยู่ฝั่งไหนกันแน่ <laughs> ขอโทษ เช้านี้ฉันได้บิลเครดิตแล้วก็มีเรียกเก็บเงินเพียบจากร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะ ฉันก็คิดมาตลอดอยู่หรอกว่าเฮากับฮัลโลเนี่ยจับคู่ได้ดีเหมือนกันนะ ไม่ ผมไม่อยากถูกจับคู่กับฮัลโลซะหน่อย เอา เอาแล้วไง จิ้นกันแล้วไง ผมอยากจะแต่งงานแล้วก็สร้างครอบครัว แหม ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยคิดเรื่องครอบครัวแล้วหรอ หนุ่ม ผมจะสามสิบแล้วนะ <laughs> วัยกลางคนไงเพื่อน ผมคงต้องเล่นกับฮัลโลให้น้อย <laughs> แล้ว ฮะ เฮา ฮัลโลไม่ต้องห่วงหรอก เฮาสร้างครอบครัวด้วยตัวคนเดียวไม่ได้หรอก โอ้ยเจ็บจี๊ด <laughs> โอเคทุกคนก็คลิปแรกก็ประมาณนี้ก่อนเนาะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์กดติดตามผมด้วยนะก็เรามาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปละ